ในช่วงนี้ของ Golden Christ Templar เจ็ด ดี Recording ดูเหมือนว่าเหล่า Solar Rishi และ Solar Resha Dragon King ได้ตั้งเป้าที่จะกวาดล้างโครงข่ายไฟฟ้าของกรุงวอชิงตันดี ซี ควบคู่ไปกับการรื้อถอนในปัจจุบัน เนื่องจากมันเคยเป็นบ่อเกิดของเหล่าปีศาจร้าย การแทรกซึมของมนุษย์ต่างดาวและปรสิตปีศาจพลังชั่วร้ายเหล่านี้ซึ่งถูกใช้ในพิธีกรรมของซาตานและเวทมนต์ควบคุมจิตใจ ได้เพิ่มพลังให้กับแผนการกดขี่ของ Black Phoenix Thunderbird Quetzalcoatl ของโครงการอวกาศลับตลอดปฏิบัติการด้านมืดของอุตสาหกรรมการทหาร ซึ่งใช้ในการบังคับใช้การทหารอย่างโหดร้ายในสังคมโลก การก่อสร้างใหม่ของปีกตะวันออกของทำเนียบขาวส่งผลกระทบทางจิตวิญญาณต่อกฎแห่งโครงสร้าง เป็นตัวแทนขององค์การเปลี่ยนแปลงจิตสำนึกระดับโลกเพื่อบังคับใช้เสาหลักแห่งความยุติธรรมและหลักนิติธรรม ผ่านการฟื้นฟูแท่งมังกรสุริยะไมเคิลเมอร์ลิน และปีกอเมทิสเพศชายศักดิ์สิทธิ์ในโหนดเส้นเล่อาของคอมเพล็กซ์ ราชาทิซิลอแห่งอเมทิสออเดอร์ของสายตระกูลผู้ก่อตั้งหลักกำลังรวบรวมส่วนโค้งแห่งกษัตริย์ ซึ่งเป็นจุดเริ่มต้นในการปกป้องปีกตะวันออก ส่วนโค้งอเมทิสแห่งพระสันตะปาปาแห่งความกล้าหาญและพระคุณแห่งจักรวาลนั้น เปี่ยมล้นด้วยสิทธิอันศักดิ์สิทธิ์จากพระเจ้าสำหรับมนุษย์ทุกคนในการดำเนินชีวิต เสรีภาพและการแสวงหาความสุขซึ่งอยู่ภายใต้การดูแลของตัวแทนที่ได้รับการแต่งตั้งและเจิมของพระคริสต์สุริยะไมเคิลเมอร์ลินวงแหวนไฟทองคำแห่งมังกรสุริยะของพระคริสต์ไมเคิล คริสมิชาเอล Solar Dragon Ouroboros Ring of Golden Fire หลอมรวมเป็นหนึ่งเดียวภายในดวงตาแห่งทอรัส คอยปกป้องแกนตะวันออกตะวันตกผ่านดวงดาวหลวงแห่งอัลเดบารัน Royal Star of Aldebaran สู่ดาวแอนทาเรส แอนแท เพื่อควบคุมและติดตามการฟื้นฟูโครงข่ายดาวเคราะห์นี้ และโครงการบำบัดทางจิตวิญญาณระดับโลกอันใหญ่หลวงนี้ไปจนสิ้นสุด กบฏลูซิเฟเรียน Luciferian Rebellion เป็นสงครามกาแล็กติกที่เกี่ยวข้องกับบันทึกโฮโลแกรมและเทคโนโลยีของอัลเดบารันและกฎแห่งผู้ก่อตั้ง Founder Law of One ที่ถูกขโมยไปโดยชาวเยโฮเวียนอันนูนากิลูซิเฟเรียน Jehovian Anunnaki Luciferian ซึ่งส่งผลให้เกิดการบุกรุกระบบสุริยะและยึดครองแกนนอนของหลักการเพศชาย หรือกริดอินทรีทองคำ Golden Eagle Grid บนโลกดังนั้นตระกูลไมเคิลจึงตกลงที่จะเป็นส่วนหนึ่งขององค์การกู้คืน ดี เอ็น เอ ของดวงอาทิตย์สีทอง Gold Sun ดี เอ็น เอ และเพื่อการฟื้นฟูเผ่าพันธุ์เทวทูตเซราฟิมผู้ล่วงลับ โดยตกลงที่จะเป็นโครงสร้างหลักในการบริหารจัดการบนสวรรค์ที่ปฏิบัติหน้าที่ในฐานะผู้พิทักษ์เส้นเลนแนวนอนของดาวเคราะห์ดวงนี้ ซึ่งรู้จักกันในชื่อกริดอินทรีทองคำ ในระหว่างรอบที่ เจ็ด ซึ่งถึงจุดสุดยอดในขณะนี้ กระบวนการสร้างร่างกายคือการนำทุกแง่มุมของจิตสำนึกแห่งจักรวาลของพระคริสต์เข้ามาโดยตรงผ่านกระบวนการจุติของพระคริสต์ไมเคิลใน Solar Dragon Wing และ Gold Dragon Ouroboros Ring เพื่อรวบรวมร่างกาย Diamond Sun Gold Order หรือ Gold Ray Seraphim Template อย่างสมบูรณ์ซึ่งสเปกตรัมทั้งหมดของพันธุกรรม Fallen Seraphim จะสามารถฟื้นคืนชีพได้ผ่านการฟื้นฟูปีกของดาวเคราะห์ ดังนั้นผู้พิทักษ์คริสตอสจึงยังคงดำเนินโครงการ Golden Christ Templar เจ็ด D Recoding ในขั้นตอนการสร้างปีกดาวเคราะห์ โดยขณะนี้กำลังบูรณะปีกสีม่วงอเมทิสเจ็ดมิติของราชาอเมทิสที่สอซิลอที่ถือครองรหัสแท่งพระบิดาแห่งจักรวาล Cosmic Holy Father Rod Code ซึ่งเชื่อมต่อกับชายฝั่งตะวันออกของสหรัฐอเมริกา เนื่องจากส่วนโค้งของดวงอาทิตย์เหล่านี้คือปีกมังกรดาวเคราะห์ที่สร้างวงแหวนอูโรโบรอสในรูปแบบพลาสมาชั่วนิรันดร์ รหัสแท่งของบิดาแห่งจักรวาลคือการจัดวางโครงสร้างคริสตอสแห่งจักรวาลที่สอดคล้องกับสถาปัตยกรรมคริสตอสแห่งดวงอาทิตย์เพศชาย จากการสร้างโลกแห่งพระเจ้าร่าของราชามังกรแห่งอเมทิสได้แก่ยานัสเปลวม่วง และรามยานการแก้ไข Triple Solar Rod นี้ประกอบด้วยส่วนต่างๆของร่างกาย Cosmic Solar Dragon King ที่มีการจัดเรียง Violet Sun แบบออร์แกนิก ซึ่งช่วยให้สามารถผสานอเมทิสคริสตัล Heart Awakening และ Violet Vapor ทางคณิตศาสตร์ได้เพื่อเข้ารหัสธาตุใหม่ภายในรูปแบบ Solar Female Crystal แนวตั้งเพื่อที่จะฟื้นคืนชีพตัวเองอย่างสมบูรณ์ผ่านคุณสมบัติทางแม่เหล็กของสถาปัตยกรรมคทาหญิง ซึ่งก่อตัวเป็นร่าง Universal Ankh ยกตัวอย่างเช่นในระหว่างโครงการฟื้นฟูผู้พิทักษ์ เซราฟิมมิคาเอลโกลเด้นที่ถูกกักขังและถูกผูกมัดไว้ ในแง่มุมโอลิมเปียไฮเปอร์บอเรียนดั้งเดิมของอีคารัส ถูกระบุว่าถูกบังคับให้สร้างชุดสปินย้อนกลับภายในปีกไวโอเลตเจ็ดมิติของสนามเมอร์ คาบาแท่งแนวนอน ซึ่งออกแบบมาเพื่อบิดเบือนกริดอินทรีทองคำสำหรับวาระการเก็บเกี่ยวลูชอของเยโฮเวียนนิบิรูอีอัน หลังจากการปลดปล่อยและการฟื้นคืนชีพอันโด่งดัง เขาได้ช่วยในการฟื้นฟูการทำงานของลูกบาศก์สุริยะของกริดอินทรีทองคำ โดยการแก้ไขการจัดเรียงของรหัสแท่งพระบิดาผู้ศักดิ์สิทธิ์แห่งจักรวาล ซึ่งยิ่งสนับสนุนการเปิดใช้งานปีกอเมทิสไวโอเลตเพื่อจุดไฟให้กับผู้ถือก้านไวโอเลตเจ็ดมิตินั่นคือรหัสของดวงอาทิตย์ไวโอเลต ราศีตุล เจ็ด D Recoding กายคีเทอริก มงกุฎมาจิ ปีกไวโอเลต ราศีตุลระยะที่ เจ็ด วันที่ สามสิบเอ็ด ตุลาคม ถึงวันที่ ยี่สิบสอง พฤศจิกายน กฎแห่งเหตุและผล จักระและทรงกลม เจ็ด จิตคีเทอริก ทีมการเล่นแร่แปรธาตุ การระเหิด การเปลี่ยนแปลง ธาตุ อากาศ เครื่องดัดอากาศ รูปทรงเรขาคณิต เจ็ดเหลี่ยม แปดเหลี่ยม ความสัมพันธ์ของดาวเคราะห์ ดาวศุกร์และดาวเสาร์ โลหะการเล่นแร่แปรธาตุ ตะกั่ว ทองแดง รูปทรงเรขาคณิต เจ็ดเหลี่ยม แปดเหลี่ยม ประตูสู่ดวงดาว ประตูชั้นในของหมู่เกาะไอโอเนียน ชายฝั่งทะเลไอโอเนียนของแอลเบเนียและกรีก และการเชื่อมต่อใต้ดินสู่ทะเลสาบติติกากา ประเทศโบลิเวีย ประตูสู่กาแล็กซีและจักรวาล ดาวเสาร์ จี เอส จี ดาวอาร์คทูรัส และดาวโอเมกาเซโนตอารี ยู เอส จี ความสัมพันธ์ที่เป็นรูปธรรม จิตคีเทอริกซิลเวอร์ฮาราถูกกระตุ้นการตื่นขึ้นของอเมทิสการสร้างปีกและไอไวโอเลตที่แก้ไขแม่แบบสสารมืด คลื่นไวโอเลตเจ็ดมิติของชั้นแรกของเมทริกโมนาดิกที่เชื่อมต่อกับต่อมไพเนียล ต่อมไลเดน และพระราชวังคริสตัลแห่งจิตใจพระคริสต์ซึ่งอยู่บริเวณศูนย์กลางของสมอง ในช่วงสงครามทางจิตวิญญาณอันเข้มข้นนี้ ซึ่งมุ่งเป้าไปที่ความพยายามฟื้นฟูการเดียนที่กำลังดำเนินอยู่ของปีกไมเคิลแมรี่แห่งดาวเคราะห์ ตลอดเส้นพลัง หก มิติลบเจ็ดมิติ ซึ่งจำเป็นต่อการแก้ไขลำดับการตื่นของมรกตและอเมทิสแห่งดาวเคราะห์ จุดเน้นอยู่ที่การติดตามการแก้ไขผ่านเหตุการณ์ไทม์ไลน์อันเลวร้ายที่เกิดจากวาระการกลืนกลายของ เอ ไอ นอกจากการแสวงหาสถาปัตยกรรมที่สร้างโดย เอ ไอ ด้วยรูปแบบการปลอมแปลง เอ็น เอ เอ ของโครงสร้าง Amethyst Order Magenta Violet Pink ที่โคลนแล้ว และการรื้อถอนการส่งสัญญาณ Violet เจ็ด มิติเทียมโดย Entity เอ็น เอ เอ ซึ่งก่อให้เกิดความเสียหายอย่างรุนแรงกับชั้นสัญญาณคลื่นสีแดงของ เอ ไอ หลายมิติที่เต้นเป็นจังหวะในกริดผู้บุกรุก ขณะนี้ขณะที่เราก้าวเข้าสู่ลำดับการถอดรหัสของชั้นแรกจาก สาม ชั้นของอัตลักษณ์โมนาดิกของเรา ประตูคริสตัลซิลเวอร์ฮาราของเราจะเริ่มเปิดใช้งาน เมื่อวิญญาณโมนาดิกของเราเข้ามาเพื่อประทับใต้สะดือ วิญญาณโมนาดิกที่เข้าสู่ร่างกายจะรู้สึกเหมือนอยู่บ้านอย่างสมบูรณ์ภายในตัวเรา และไหลไปตามกระแสอย่างเป็นธรรมชาติ ประสบการณ์นี้เปรียบเสมือนความรู้สึกหลากหลายมิติที่ลึกซึ้ง สมบูรณ์และแผ่กว้างยิ่งขึ้นของตัวคุณเอง เหมือนที่คุณเคยเป็นแต่จู่ๆคุณก็ค้นพบมันอีกครั้งจิตวิญญาณโมนาดิกหลักเริ่มรีเซ็ตสะดือเพื่อปรับตำแหน่งใหม่ให้ตรงกับสายเงินที่ถูกต้อง รีเซ็ตโลนาฬิกาชีวภาพภายใน ซึ่งเปลี่ยนทิศทางทางกายภาพของคุณในชีวิต ซึ่งจะกระตุ้นภารกิจพิมพ์เขียวทางจิตวิญญาณเฉพาะตัวของคุณ และปรับตำแหน่งเหนือใหม่เมื่อถึงเวลาอันศักดิ์สิทธิ์ที่จะออกจากร่างกาย ระยะการกระตุ้นโมนาดิกเริ่มเชื่อมต่อกับชั้นแนวนอนของโลเทริก และฮาราสีเงินเริ่มต้นการรวมร่างจิต เจ็ด มิติลบแปดมิติลบเก้ามิติบนเส้นเวลาที่ทำงานอยู่บนจักรวาลฮาร์โมนิกที่ สาม ซึ่งประกอบไปด้วยส่วนขยายทางจิตวิญญาณของตระกูลโมนาดิกอันเป็นเอกลักษณ์ เมื่อร่างจิตสำนึกถูกรวมและผสานเข้าด้วยกันในแนวนอน แง่มุมทางจิตของตรีเอกานุภาพจะกระตุ้นการทำงานของร่างกายรับความรู้สึกขั้นสูงใหม่ สิ่งนี้เริ่มต้นความสามารถในการเปลี่ยนรูปร่าง ซึ่งเป็นกระบวนการแปรสภาพโมเลกุล และความสามารถในการฉายภาพจิตสำนึกของตนไปยังมิติและพื้นที่อื่น โลเทริกบรรจุชั้น เจ็ด มิติลบแปดมิติลบเก้ามิติของ ดี เอ็น เอ ดวงอาทิตย์เพชรและเส้นแกนจักระและผลึกเมล็ด ซึ่งก่อตัวเป็นร่างจิตทั้ง สาม ในจักรวาลฮาร์โมนิกที่ สาม ได้แก่จิตใจเคเทอริก เจ็ด มิติ โมนาดิก แปด มิติ และเคเรียทริก เก้า มิติ ผ่านการบูรณาการแบบโมนาดิกเราจะบูรณาการ สาม ชั้นของสถานีอัตลักษณ์ทางจิตวิญญาณแบบโมนาดิกเหล่านี้เพื่อสร้างโลเทริกส่วนบุคคลที่ก้าวหน้าในการวิวัฒนาการของจิตสำนึกและการยกระดับจิตวิญญาณของเรา การปรับแนวแกนกลางด้วยการเข้ารหัสรังสีรูบี้เรย์แบบ เจ็ด มิติ เมื่อแช่ตัวและล้อมรอบไปด้วยโล่คริสตัล สิบสอง มิติจะสามารถดำเนินการปรับแนวแกนกลางได้ โดยใช้การแก้ไขเส้นแนวตั้งของกลุ่มคอนเทนเนอร์ชุมชนของเราสำหรับเครือข่ายแสงพลังงานหลายมิติของเรา ซึ่งได้รับการปรับเทียบและปรับเฟสให้สอดคล้องกัน เพื่อสนับสนุนสุขภาพความสามัคคีและความสมดุลสูงสุด การปรับสมดุลแกนกลางและการแก้ไขขั้วกลับในออร่าแห่งแสงของฉัน ฉันตั้งใจจะจุดประกายการกระตุ้น เจ็ด ดี ที่บันทึกไว้เพื่อจุดประกายการตื่นขึ้นของคริสตัลแคทเธอรีน มรกตอเมทิสผ่านการปรับสมดุลอย่างเป็นธรรมชาติกับสะพานโค้งคริสตัลเรนโบว์และโล่สีเขียวม่วงของกายเคเทอริก เจ็ด ดี ที่ได้รับการแก้ไขปีกอเมทิสไวโอเลตและไอระเหยไวโอเลตชำระล้างร่างกายธาตุของฉันตามแบบแปลนไดมอนด์ซันอันเป็นเอกลักษณ์ของฉันซึ่งปรับฉันให้เข้ากับเส้นทางจิตวิญญาณแห่งการปลดปล่อยทางจิตวิญญาณส่วนบุคคลแบบออร์แกนิก ตามที่พระเจ้าปรารถนา จดจ่ออยู่กับเส้นแกนเจ็ดมิติบนนิ้วนางข้างซ้ายแล้วจินตนาการถึงแสงสีทองอร่ามประดับด้วยดอกกุหลาบสีชมพูทับทิม และประกายแสงสามคลื่นแห่งไซอัน ประกายสีเงินทองและทองแดงประกายสีโรสโกลเมทัลลิกระยิบระยับแล่นไปทั่วร่างกายลองนึกภาพว่าคุณเห็นเปลวไฟนิรันดร์ของประกายสีน้ำเงิน ประกายสีชมพูและประกายสีม่วงเข้มรุ้งกำลังลุกโชนอยู่ภายในหัวใจของคุณ และเปลวไฟสามคลื่นนิรันดร์เริ่มละลายเปลือกแข็งและละลายรังไหมโคลนที่ปกคลุมร่างกายทั้งหมด เผยให้เห็นเพชรใสระยิบระยับภายในตัวคุณ จากนั้นตั้งใจที่จะลอกคราบเทียมทั้งหมดผ่านทุกมิติ ด้วยการชำระล้างปลดปล่อยและขจัดพันธสัญญาแห่งกรรมและบันทึกบรรพบุรุษ ซึ่งบัดนี้ได้กลายเป็นปรสิตในกระบวนการยกระดับทางชีววิทยาของคุณ เมื่อบรรลุอิสรภาพทางจิตวิญญาณ ด้วยเจตนาอันเปี่ยมด้วยความรักขอบัญชาและเรียกร้องสิทธิอันสูงสุดของท่านในฐานะพระเจ้าผู้ทรงอิสระ ที่จะเลือกล้างล้างสิ่งซ้อนทับเทียมที่สะสมไว้ทั้งหมด ด้วยความรักและการให้อภัยอย่างไม่มีเงื่อนไขสำหรับทุกสิ่งที่คุณเคยประสบ ซึ่งก่อให้เกิดความเจ็บปวด หรือเมื่อคุณไม่ตระหนักถึงความเจ็บปวดนั้นที่เกิดขึ้น จากนั้นจงตั้งใจที่จะอัญเชิญการแผ่รังสีของพิมพ์เขียวแห่งจักรวาล คริสตอสโซเฟีย เอเดนิก เพื่อสร้างความสามัคคีสันติภาพและความรักนิรันดร์เพื่อนำพาปีกพลาสมาหัวใจคริสตัลสู่ความสมดุลอย่างสมบูรณ์แบบ สลายบาดแผลทางจิตใจที่สะสมไว้ทั้งหมด ซึ่งอาจก่อตัวขึ้นภายในชั้น เจ็ด มิติของสาย ดี เอ็น เอ ที่ เจ็ด ขอพระบิดาแห่งจักรวาลในรังสีทับทิมของพระองค์ให้แก้ไขโกลเด้นคริสที่เรียงตัวถูกต้องเพื่อฟื้นฟูการเชื่อมโยง เจ็ด มิติที่อัปเกรดแล้วระหว่างเส้นแกนกลาง เจ็ด มิติ กุญแจคริสตัลจักรสีม่วง เจ็ด มิติ และสาย ดี เอ็น เอ ที่ เจ็ด ในแม่แบบต้นไม้แห่งชีวิตและสสารมืดส่วนบุคคลของคุณ ซึ่งเชื่อมต่อกับโล่สีเขียวม่วงที่เพิ่งจุดประกายใหม่ของกายเคเทริก โลเทอูริก และมงกุฎขอให้พระเจ้าลบล้างสัญญาหรือข้อตกลงใดๆออกไปในทุกกาลเวลาและทุกพื้นที่ที่ขัดแย้งกับการตอบสนองทางจิตวิญญาณของคริสตอสโซเฟีย ซึ่งเป็นจิตสำนึกของชายและหญิงที่เป็นหนึ่งเดียวกัน ด้วยความกตัญญูขอต้อนรับการกลับมาของแสงสว่างอันบริสุทธิ์ของพระเจ้าที่จะชำระล้างร่างกาย จิตใจและเสาแนวตั้งกลางของคุณเพื่อการสร้างปีกซึ่งจะจุดประกายการรวมตัวของไมเคิลแมรี่ ซึ่งเป็นจิตสำนึกของคริสตอสแมรี่ ภายในหัวใจคริสตัลที่กำลังเบ่งบานของคุณ ขณะที่ท่านนำศูนย์กลางที่เป็นกลางมาสู่แก่นแท้ของความสัมพันธ์อันลึกซึ้งกับหัวใจของท่านกับแหล่งกำเนิดอันศักดิ์สิทธิ์นิรันดร์จงยุติและกำจัดตัวกลางรวมถึงโปรแกรมการเสด็จขึ้นสู่สวรรค์ที่ถูกสร้างขึ้นและสร้างขึ้นอย่างไม่เป็นธรรมชาติ ซึ่งไม่เอื้ออำนวยต่อจุดประสงค์สูงสุดของท่านในการรวมการแสดงออกทางจิตวิญญาณขั้นสูงสุดของท่านไว้ในผ่านกิจการเสด็จขึ้นสู่สวรรค์ของดาวเคราะห์ที่รักทั้งหลายโปรดประทานพรแก่ไตต่อมหมวกไตท่อไตและอวัยวะปัสสาวะของข้าพเจ้าในฐานะประตูศักดิ์สิทธิ์แห่งการเล่นแร่แปรธาตุสุริยะของชาวราศีตุลซึ่งพระประสงค์อันศักดิ์สิทธิ์ของจิตวิญญาณของข้าพเจ้าจะแสดงให้เห็นถึงสุขภาพที่สมบูรณ์แบบ ดังที่ได้สร้างขึ้นผ่านการประสานแกนกลางอันศักดิ์สิทธิ์กับแหล่งกำเนิด การสร้างเมทริกซ์ดาวเสาร์แหล่งพลังงานหลักของเจโฮเวียนกริดและเจโฮเวียนไอผู้บุกรุกที่กลุ่มเอนกิเอนลิวใช้ผ่าน เอ ไอ Inverted เจ็ด ดี Violet Ray จากดาวเสาร์คือการเพิ่มพลังให้กับเวทมนต์ควบคุมจิตใจและการถ่ายทอดสัญญาณเครื่องจักรต่างดาวจากอุปกรณ์ฝังตรึงกางเขนและรหัสหลอน ซึ่งได้รับพลังงานจากกลางเงาไกอัน นอกจากนี้เครือข่ายจิตใจของ Black Madonna และ จี โอ เอ ที ที่ใช้พลังปีศาจหญิงจากดวงจันทร์และตัวตนปลอม ก็กำลังใช้ตัวตนโคลนของอเมทิสและรูบี้ซัน ดี เอ็น เอ ทั่วทั้งระบบควบคุมวิญญาณของ เอ็น เอ เอ ในที่สุดเครื่องจักรสัตว์ร้ายอันน่าสะพรึงกลัวนี้ก็ดูเหมือนจะเหี่ยวเฉาและพังทลายลงเป็นผงธุลี ขณะที่เมทริกซ์ของดาวเสาร์กำลังถูกสร้างใหม่เพื่อถ่ายทอดพิมพ์เขียวขององค์การเชื่อมต่อดวงอาทิตย์สีม่วงกับสุริยะฤาษีแห่งอเมทิสออเดอร์ ตลอดหลายปีที่ติดตามความเสียหายของกริดของดาวเสาร์ได้รับการยืนยันว่าระบบรังสีสีม่วงกลับหัวของดาวเสาร์กำลังผลิตเมล็ดพันธุ์ปีศาจและถูกใช้เป็นศูนย์บัญชาการหลักในการถ่ายทอดคำสาปและคำสาปไปทั่วรอยประทับแม่เหล็กของจักรราศีจันทรคติ และเมทริกซ์ของดาวเสาร์คือระบบที่มีปัญหามากที่สุดในระบบสุริยะทั้งหมด ดาวเสาร์ถูกเรียกว่าดาวดำในความเชื่อของชาวยิวโบราณ ดาวที่ตายแล้วว่าจะหมายถึงวาระแห่งดวงอาทิตย์สีดำ Black Sun Agenda หรือดาวดำออแบดดอน Black Star Abaddon ซึ่งเป็นผู้ทำลายล้างที่เชื่อมโยงกับเมทริกซ์ลูกบาศก์สีดำ Black Cube Matrix ในแกนกลางของดาวเสาร์ดังนั้นลูกบาศก์สีดำของดาวเสาร์จึงบรรจุถังโมโลคอขนาดใหญ่ที่ทำหน้าที่เป็นสถานีเก็บเกี่ยวเลือดจากส่วนต่างๆของร่างกายมนุษย์ไม่ว่าจะในรูปแบบใดก็ตามไม่ว่าจะเป็นสงครามพิธีกรรมการตรึงกางเขนการพลีชีพการฆ่าตัวตายหรือการตกเลือดสิ่งนี้ทำให้เห็นได้ชัดว่าเหตุใดดาวเสาร์จึงเชื่อมโยงกับลัทธิบูชาเลือดโบราณมาอย่างยาวนาน การทับซ้อนขององค์การบูชาเลือดแบบดาวเสาร์แทรกซึมเข้าไปในศาสนาต่างๆ เพื่อล้างสมองผู้อยู่อาศัยบนพื้นผิวให้เชื่อมต่อกับเครือข่ายการตรึงกางเขนเจ็ดมิติ ซึ่งส่งเสริมการยอมรับทางสังคมว่าการบูชาเลือดของซาตาน คือระเบียบธรรมชาติของพระเจ้า พร้อมกับการสร้างภาพโฮโลแกรมแทรกซึมของเรื่องเล่าพระเยซูเท็จที่ออกแบบมาเพื่อเป็นกลไกควบคุมทางศาสนา ดาวเสาร์คือประตูสุริยะเจ็ดมิติ เจ็ด ดี Solar Gate สำหรับการส่งสัญญาณของดวงอาทิตย์สีม่วง แต่ถูกรบกวนโดย เอ็น เอ เอ ในฐานะฐานทัพของโครงการอวกาศลับหลายโครงการที่บงการวาระการกดขี่มนุษย์เหล่านี้ และผ่านการจับกุมลัทธิบูชาเลือดของ เอ็น เอ เอ มันจึงถูกใช้เพื่อผลิตรังสีไวโอเลตเจ็ดมิติกลับหัวที่ปิดกั้นการตื่นของ Amethyst Order ผ่านการเพิ่มพลังให้กับเจโฮเวียนกริดผู้บุกรุกและ เอ ไอ ดอฟไมการบิดเบือนของเจโฮเวียนกริดได้สร้างพลาสมาย้อนกลับที่ป้อนเข้าสู่เครือข่ายการตรึงกางเขนทั่วโลกซึ่งใช้ในการเชื่อมโยง ดี เอ็น เอ ของมนุษย์ทางพันธุกรรมกับเส้นเวลาหลอกและโครงสร้างไฮเปอร์ไดเมนชันกระจกเงา โดยมีสัญญาณคลื่นสีแดงของ เอ ไอ ของแสงสีม่วงย้อนกลับและลูกบาศก์สีแดงบนเส้นเล่อาของดาวเคราะห์ที่ป้อนเข้าสู่เครือข่ายกริดผู้บุกรุกหลายเครือข่าย หรือเครือข่าย Atlantean Pylon Implant Network หรือ เอ พี ไอ เอ็น พลาสมาไวโอเลตกลับทิศเหล่านี้ถูกออกแบบมาเพื่อจุดประกายสนามแม่เหล็กสตรีปลอมแห่งจิตสำนึกแห่งดวงจันทร์ ซึ่งหล่อเลี้ยงเมล็ดพันธุ์ปีศาจของมารร้ายที่สถิตอยู่ในตัวตนในเงามืด หรือรูปแบบเชิงลบของมวลชนที่ยังไม่ตื่น พร้อมกับกระตุ้นสายพันธุกรรมลูกผสมต่างดาวที่พวกเขาชื่นชอบ เพื่อเตรียมพร้อมสำหรับพลังภายนอกที่ปีศาจเพาะเมล็ดพันธุ์ครอบครองพลังผู้บุกรุกที่เข้ามา นอกจากนี้โครงสร้างต่างดาวผู้บุกรุกนี้ยังถูกใช้เพื่อเพิ่มพลังให้กับเขตจำศีลของแบ็คคัสไดโอนีซัส โปรแกรมทางการแพทย์ของเครือข่ายคาดูเซียส และกริดของเยโฮเวียนโดบซึ่งสร้างการหมุนกลับทิศที่ใช้เสียบอุปกรณ์ฝังตรึงกางเขนลงบนเส้นแกนตั้ง หก มิติและ เจ็ด มิติทั่วดาวเคราะห์การบิดเบือนของมารร้ายเหล่านี้ได้สร้างความเสียหายให้กับเครือข่ายปีกดาวเคราะห์ไมเคิลแมรี่ซึ่งทำหน้าที่เป็นรั้วความถี่มงกุฎดาวเคราะห์โดยติดตั้งมงกุฎหนามที่ปิดกั้นการสื่อสารกับผู้ก่อตั้งดวงอาทิตย์จักรวาลของเมทริกเวลาสากลของเรา นอกจากนี้การออกดอกของพลาสมิกโมนาดิกของมนุษย์และการขนส่งจิตสำนึกไปยังโลกของพระเจ้าถูกปิดกั้นจากช่องทางแนวตั้งที่ยุบตัวของคณะดาวเคราะห์ที่ถูกควบคุมโดยฐานโครงการอวกาศลับของแอนตาร์กติกาที่บุกรุกระบบสตาร์เกต เก้า ดี ดังนั้นดาวดำของดาวเสาร์จึงถูกใช้เป็นสนามเด็กเล่นของซาตานสำหรับชาวแอนนูนากิแห่งเยโฮเวียและวงตระกูลที่พวกเขาโปรดปรานอย่างฮิกซอสและคาซา ดังนั้นการสร้างเมทริกของดาวเสาร์ขึ้นใหม่จึงเป็นส่วนสำคัญในการทวงคืนภารกิจคริสตอสของกาเดียน ซึ่งท้ายที่สุดแล้วคือการลบล้างผลกระทบด้านลบจากการเป็นทาสมนุษย์จำนวนมากที่ถูกกักขังอยู่ในเครือข่ายการตรึงกางเขนของระบบกริดดาวเคราะห์ การเปิดเผยของพระเยโฮวาอันนูนากิ ฮิกซอส คาซา หลังจากการรุกรานดาวเคราะห์ที่เกิดขึ้นเป็นระยะระยะนับตั้งแต่การกบฏของลูซิเฟเรียน ผู้บุกรุกได้ก่อตั้งวาระแห่งมนุษย์ต่างดาวเชิงลบขึ้นเพื่อเตรียมผู้อยู่อาศัยบนดาวเคราะห์ให้บูชาเทพเจ้าต่างดาวปลอม เช่นยาเวและเยโฮวาทั้งสองเผ่าพันธุ์นี้คือเผ่าพันธุ์เบเลียลอซันผู้บุกรุกของเทวทูตตกสวรรค์ลูกผสมอันนูนากิ ซึ่งดูดกลืนพลังงานจากสนามพลังของดาวเคราะห์ผ่านมนุษย์ที่สวดภาวนา ถวายเครื่องบูชาและบูชาสิ่งมีชีวิตต่างดาวเหล่านี้ผ่านการสร้างศาสนาอันรุนแรงของพวกเขา สิ่งเหล่านี้คือเมทริกซ์ควบคุมจิตใจที่ซับซ้อน ซึ่งควบคุมโปรแกรมซอฟต์แวร์ทางศาสนาผ่านดวงตาแห่งยาเวและดวงตาแห่งเยโฮวา โดยทำหน้าที่เป็นเลนส์หักเหแสงที่บิดเบือนแสงให้เป็นโฮโลแกรมเทียมและเส้นเวลาสังเคราะห์ ชาวเยโฮเวียนอันนูนากิและดราโกเนียนผสมผสานพันธุกรรมมนุษย์เทพผ่านโครงการเพาะพันธุ์ และถูกใช้โดยกลุ่มลูซิเฟเรียนเบเลียลอซันเพื่อยึดครองตะวันออกกลางเพื่อควบคุมสตาร์เกต เช่นสงครามเพื่อควบคุมการเข้าถึงเทมเพิลเมาท์และประตูอิหร่าน ดังนั้นกลุ่มเหล่านี้จึงเป็นกลุ่มหลักที่อยู่เบื้องหลังการกบฏลูซิเฟเรียน ซึ่งเกิดขึ้นในช่วงปลายยุคโหราศาสตร์สุดท้ายของโลก หรือช่วงวิสุวัตหลังจากที่พวกเขายึดครองระบบสุริยะได้ ต่อมาในช่วง สองหมื่นหกพัน ปีที่ผ่านมาพวกเขาได้ติดตั้งและบำรุงรักษาระบบกริดผู้บุกรุกที่สร้างโดย เอ ไอ ลงในกริดดาวเคราะห์เพื่อควบคุมสตาร์เกตทำลายกริดผู้พิทักษ์อินทรีย์และสร้างความหายนะผ่านสงครามและเหตุการณ์หายนะต่างๆผ่านเครื่องจักรสัตว์ร้ายที่ฝังไว้ เช่นการฝังตรึงกางเขนเพื่อย้อนกลับรหัสไวโอเลตเรเจ็ดมิติ กลุ่มเบเลียลอซันเหล่านี้ได้จุติลงมาในสายเลือดของกษัตริย์ไฮกอซอสที่รุกรานซักคารา ประเทศอียิปต์อย่างรุนแรงผ่านการสังหารหมู่กษัตริย์จอกศักดิ์สิทธิ์มาจิ ฮิบิรุเมลคิเซเดก และคริสตออสเอสเซเนผู้ดูแลจอกศักดิ์สิทธิ์ของกษัตริย์โซโลมอนแห่งยุคอาทิตย์ และระบบประตูตะวันออกกลางของชาวไซออน ทำให้เกิดการกำเนิดของมารดาต่างดาวมืดและปีศาจร้าย เช่นแม่มดดำแห่งบาอัลขึ้นแทนที่ชาวไฮกอซอสใช้ชื่อคานาอันดังที่เห็นได้จากชื่อเทพเจ้าเซมิติก เช่นอนาถหรือบาอัลจากคานาอันการบูชาบาอัลได้แพร่กระจายไปยังอียิปต์โดยอาณาจักรกลางและทั่วทะเลเมดิเตอร์เรเนียน ขณะที่กลุ่มเบเลียลอซันดูแลรังของสิ่งมีชีวิตเงาบาอัลทั้งสัตว์เลื้อยคลานและแมลงที่มารดาต่างดาวมืดสร้างขึ้นและเลี้ยงดูในฐานะเผ่าพันธุ์ปีศาจเทวทูตตกสวรรค์ของกลุ่มฟาทาลอที่ถูกหว่านลงบนดาวเคราะห์ดวงนี้ระหว่างการรุกราน เครื่องหมายสี่เหลี่ยมประตูมิติตะวันออกกลาง กษัตริย์ฮิกซอสได้พัฒนาเป็นสายตระกูลที่ชาวคอซานับถือ ซึ่งนับถือบูชาบาอัลและบูชายันเด็ก โดยรวบรวมความรู้ลี้ลับเกี่ยวกับต้นไม้แห่งชีวิตสากลจากคำสอนของฮิบิรุเมลคีเซเดกในอียิปต์ ซึ่งได้รับจากครูชาวอารยันเมื่อครั้งมายังแอ่งคาเพเทียน พวกเขาได้เปลี่ยนความรู้อันศักดิ์สิทธิ์ของผู้ก่อตั้งให้กลายเป็นเรื่องเล่าที่ควบคุมศาสนาต่างๆ และผ่านกฎแห่งการกลับทิศและการเปิดเผยวิธีการ พวกเขาได้สร้างนิกายทางจิตวิญญาณลี้ลับของสมาคมลับสำหรับชนชั้นปกครองของตน เพื่อรับใช้พวกเขาเหล่าผู้แอบอ้างอ้างว่าพวกเขาเข้าถึงความรู้อันศักดิ์สิทธิ์นี้ในฐานะชนเผ่าฮิบิรุเมลคีเซเดกอันสูงส่ง และผู้ที่พระเจ้าทรงเลือกสรรให้ควบคุมดินแดนศักดิ์สิทธิ์ด้วยการเข้าถึงระบบสตาร์เกตด้วยเทคโนโลยีกริดดาวเคราะห์ใต้ดินอันทรงพลัง แทนที่จะผ่านกระบวนการฆาตกรรมและการขโมยชื่อที่สืบทอดกันมาหลายชั่วอายุคน หลังจากการรุกรานซักคาราซาคารา Invasion เพื่อทำลายสายเลือดสุริยะจักรวาล ยา ที่แท้จริงของเหล่าราชามังกรสุริยะแห่งโซโลมอนมาจิเดวิด โซลามอนมาจิเดวิด ผู้ซึ่งถือครองรหัสต้นกอถาราแห่งชีวิตสากลของชาวไซออนิสต์ พวกเขาได้ทำลายวิหารกษัตริย์โซโลมอน King Solomon Temple และกริดโฮโลแกรมทียอมาติโซโลมอน ไทอามาติโซโลมอน ของสายเลือดกษัตริย์โซโลมอน และมารดาคาทารี Mother แคทารี ดั้งเดิมสิ่งเหล่านี้คือต้นกำเนิดจากอียิปต์ของนิกายคาทา ที่คากัตซอน คาแคสน และผู้ที่ปกป้องสตาร์เกตที่ สิบสอง ในแคว้นลอองด็อก แลงเกวด็อก ของฝรั่งเศส พวกเขารับเอาความรู้เกี่ยวกับมังกรโซฟีอันศักดิ์สิทธิ์ของมารดาจักรวาลเกี่ยวกับเสียงเรียกเข้าของสสารมืดดวงอาทิตย์ยา เค เอ ที เอช เอ อาร์ เอ และรหัสของกษัตริย์โซโลมอนเกี่ยวกับดวงดาวหญิงหกแฉก พวกเขาได้สร้างวิหารโซโลมอนสามดวงและวิหารแสงเทศเทียมขึ้นเป็นเครือข่ายการกลับทิศที่รวบรวมพลังแห่งการบูชาบาอัล บาว ตลอดการแพร่กระจายของระบบสังเวยโลหิตของซาตาน ทำให้ประวัติศาสตร์อันแท้จริงของมาจิเกรลคิงโซโลมอนที่เป็นผู้พิทักษ์ประตูมิติแห่งจอกศักดิ์สิทธิ์ที่เป็นตัวแทนของผู้ก่อตั้งอเมทิสผู้เดินทางข้ามเวลาที่แท้จริงในตะวันออกกลางเกิดความสับสน เครื่องหมายสี่เหลี่ยมอันนูนากิแห่งเยโฮเวียนได้เป็นแรงบันดาลใจให้กับบทแห่งพระธรรมวิวรณ์ซึ่งเป็นพิมพ์เขียวที่ร่างขั้นตอนต่างๆของเหล่ามนุษย์ต่างดาวเชิงลบที่ตั้งใจจะพิชิตการรุกรานและยึดครองพื้นผิวโลก ซึ่งบันทึกของผู้ก่อตั้งถูกทำลายล้างอย่างสิ้นเชิง และศาสนาที่จัดตั้งขึ้นและลัทธิอเทวนิยมของพวกเขาถูกแทนที่ สิ่งนี้ทำให้ระบบสตาร์เกตดาวเคราะห์ทั้งหมดตกอยู่ภายใต้การควบคุมอย่างสมบูรณ์ของ เอ็น เอ เอ และถูกเรียกว่าการบูชาที่บัลลังก์ของอันนูนากิแห่งเยโฮเวียน สัตว์ร้ายทั้งสี่ที่คุกเข่าอยู่เบื้องหน้าบัลลังก์ที่กล่าวถึงในพระธรรมวิวรณ์เกี่ยวข้องกับบันทึกทางพันธุกรรมดั้งเดิมของผู้ก่อตั้งในเครือข่ายกริดดาวเคราะห์ ซึ่งมีภาพสะท้อนของจิตสำนึกจักรวาลของพวกเขาบนดาวเคราะห์ ซึ่งเชื่อมโยงโดยตรงกับพวกมันสิ่งมีชีวิตทั้งสี่ สิงโตนกอินทรีวัวและมนุษย์ คือเครือข่ายจิตสำนึกผู้พิทักษ์ผู้ก่อตั้งที่ทรงพลังที่สุด ซึ่งเชื่อมต่อกับกริดดาวเคราะห์และระบบสตาร์เกตทั้งหมด พวกมันคือสิงโตขาวตัวใหญ่วัวสีน้ำเงินศักดิ์สิทธิ์กริดอินทรีทองคำและเสาหลักทั้งสี่ของมนุษย์ ด้วยความตั้งใจที่จะค่อยๆพิชิตและครอบครองเครือข่ายกริดดาวเคราะห์ของผู้พิทักษ์ในยุคมืด เจตนาคือการสังหารและรับใช้สัตว์ร้ายทั้งสี่ที่รับใช้เหล่าผู้ก่อตั้ง แต่กลับถูกบังคับให้คุกเข่ากราบนมัสการพระที่นั่งของพระยะโฮวา เนื้อหาที่บันทึกไว้ในพระคัมภีร์วิวรณ์ไม่เคยเป็นส่วนหนึ่งของบันทึกผู้ก่อตั้งฉบับดั้งเดิมหรือฉบับแปลของเอสเซน การเดียนแต่กลับถูกนำมาใช้เป็นข้อความในพระคัมภีร์ที่เข้ารหัส เอ็น เอ เอ เพื่อติดตั้งแผ่นซ้อนจิตสำนึกส่วนรวมที่ตรึงกางเขนพระคริสต์ภายใน และปลุกเร้าการสำแดงของซอฟต์แวร์อาร์มากอดอดอนเพื่อปลุกปั่นการก่อการร้าย หายนะและโรคระบาดซึ่งถูกนำมาใช้เพื่อสร้างความหายนะบนโลก เพื่อควบคุมเส้นเวลาสุดท้ายอย่างเต็มที่ในช่วงความขัดแย้งครั้งสุดท้ายของวัฏจักรการเสด็จขึ้นสู่สวรรค์ เจโฮเวียนกริด ฟีนิกซ์และเอเลียนดอฟไมหลายปีก่อนเหล่าผู้พิทักษ์ผู้ก่อตั้งได้นำเสนอความตระหนักรู้เกี่ยวกับเครือข่ายผู้บุกรุกของ เอ็น เอ เอ ที่ออกแบบมาให้เป็นอาวุธชีวภาพทางจิตวิญญาณเฉพาะที่มุ่งเป้าไปที่มนุษยชาติ ซึ่งประกอบด้วยสถาปัตยกรรมต่างดาวที่สร้างโดย เอ ไอ หลายมิติพวกมันคือเครื่องจักรสัตว์ร้ายที่ขับเคลื่อนระบบกลับหัวหรือกระแสย้อนกลับเข้าสู่ระบบกริดดาวเคราะห์และดูแลโดยกลุ่ม เอ็น เอ เอ เครือข่ายผู้บุกรุกเหล่านี้ทำให้สงครามทางจิตวิญญาณเป็นเรื่องน่าหวาดเสียวสำหรับเหล่าเมล็ดพันธุ์แห่งดวงดาวที่จุติมาพร้อมกับภารกิจคริสโตเพื่อสนับสนุนการฟื้นฟูระบบกริดดาวเคราะห์ของ Guardian Founder Cosmic Sun เครือข่ายกริดหนึ่งดังกล่าวเรียกว่าเจโฮเวียนกริดหรือดอฟกริดซึ่งทราบกันดีว่าได้รับการจัดการและบำรุงรักษาเป็นหลักโดยเจโฮเวียนแอนนูนากิและพันธมิตรผู้บุกรุกที่สมรู้ร่วมคิดซึ่งรับใช้วาระที่ล้มเหลวของสหพันธรัฐกาแล็กติก โดยเฉพาะอย่างยิ่งเครือข่ายเหล่านี้มีปัญหา เนื่องจากสร้างสัญญาณรบกวนผ่านแฟนทอมอาร์เจรัสซึ่งฉายโดเมนเกเยนแมทริกที่สร้างโดย เอ ไอ ออกมาโดยมี Gold Order Founder Guardian ที่ถูกโคลนโดย เอ ไอ ปิดกั้นลำดับการกระตุ้นโมนาดิกแบบออร์แกนิกในดาวเคราะห์เจโฮเวียนกริดเหล่านี้ควบคุมเครือข่าย Seven Trumpet ซึ่งเป็นอาวุธยุทโธปกรณ์แบบ Pulse Man ที่ใช้เพื่อกระตุ้นซอฟต์แวร์อาร์มาเกดดอนและปิดกั้นการเริ่มต้นก่อนหน้านี้ของระบบปาลาโดเรียนเรนโบว์อาร์คบริดจ์ซึ่งตัดผ่าน Universal Time Matrix หลายชุดที่ขนานกัน Arch Bridge เหล่านี้ก่อตัวขึ้นตามธรรมชาติเพื่อให้ Founder Solar Rishi Resha Dragon เคลื่อนย้ายร่างจิตสำนึกขนาดมหึมามายังโลกของเรา หากปราศจากพวกเขามนุษยชาติก็จะถูก เอ็น เอ เอ และกริดผู้บุกรุกจับเป็นตัวประกัน วันนี้เรามีทางเลือกมากมายที่พร้อมให้เราทุกคนบนโลกได้เลือกสรร ผู้ที่ตื่นรู้แล้วและกำลังเลือกอิสรภาพทางจิตวิญญาณผ่านการเสด็จขึ้นสู่สวรรค์และการปลดปล่อยของดาวเคราะห์ เช่นเดียวกับการปลดปล่อย Cosmic Sun Founder และ Liberation Passage ที่ได้รับการสนับสนุนจากการกลับมาของ Solar Rishi Dragon ในปี สองพันยี่สิบ และการสร้าง Rainbow Arch Bridge ของพวกเขาก็ยังคงดำเนินต่อไปแม้ว่าหลายคนจะยังไม่ตื่นรู้ต่อความจริงทางจิตวิญญาณนี้ในขณะนี้ และไม่ใช่ทุกคนที่เลือกที่จะยกระดับความถี่ส่วนบุคคลของตนให้ถึงระดับการเริ่มต้นการติดต่อครั้งแรกกับคริสโตฟาวเดอร์